สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ I Love to Go พาเพื่อนๆมาที่ร้าน Tonkatsu Raku tei ค่ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 39 อยู่ชั้นใต้ดินตึก Citi Resort ค่ะ
ค่ะ ร้านนี้นะคะเขาจะขึ้นชื่อเรื่องชุดหมูทอดค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งแบบเรียบง่ายนะคะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆนะคะโทนสีที่ใช้ในร้านเนี่ยก็จะเป็นออกแนวสีมืดๆนิดนึง ออกแนวสีไม้โอ๊กอะค่ะ แล้วก็ ของในร้านเนี่ยก็จะไม่ได้ตกแต่งเป็นญี่ปุ่นมากมาย แต่เมื่อเราเดินเข้ามาถึงเราก็ได้รับความรู้สึกที่เป็นญี่ปุ่นก็คือเจ้าของเขาเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ
ชุดข้าวหน้าหมูทอดไส้ชีสกับผักโขมค่ะ ที่ร้านเนี้ยเขาดังเรื่องหมูทอดเบนก็เลยสั่งชุดนี้มาค่ะ ในเซตเนี้ยเขาจะมีหมูทอดที่มีไส้ข้างในเป็นชีสกับผักโขม เสิร์ฟมาพร้อมกับมันสลัดเครื่องเคียงแล้วก็ซุปมิโซะส่วนถ้วยน้ำจิ้มเล็กๆใส่เม็ดงาอันที่เห็นเนี้ยอันเนี้ยมีความพิเศษตรงที่เขาจะให้ไม้เรามาบดงาเองค่ะ ถ้วยน้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นร่องถี่ๆเวลาที่เราบดงาเราจะได้ยินเสียงแปะๆซึ่งเป็นเสียงแตกของเม็ดงาหลังจากนั้นก็จะมีกลิ่นงาหอมๆโชยออกมาด้วย เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำจิ้มในโถเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน เวลาที่เราทานเราก็เอาหมูมาจิ้มกับซอส หมูที่เนี่ยเขาจะหอมๆกรอบๆแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ
หมี่เย็นที่หน้าตาดูธรรมดาธรรมดาเนี่ยแอบมีเก๋ด้วยนะคะ คือนอกจากจะมีเส้นหมี่ที่นุ่มกำลังดี น้ำซุปรสชาติกลมกล่อมที่แยกต้นหอมแล้วก็วาซาบิมาให้แล้ว ก็ยังมีไข่นกกระทาสำหรับใส่ในน้ำซุปด้วยค่ะ วิธีทานก็คือเราจะใส่ต้นหอมแล้วก็วาซาบิลงไป ตามด้วยไข่นกกระทาดิบๆเนี่ยแหละ อาจจะคิดว่าหูยเหม็นคาวแย่เลย แต่จริงๆแล้วว่าไข่นกกระทาเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้รสชาติอร่อยมากขึ้น อร่อยยังไงต้องมาลองให้ได้นะคะ
ชุดข้าวแกงกะหรี่หมูพร้อมมันบดทอดค่ะ ในแกงกะหรี่เนี่ยก็จะมีเห็ดหอมแครอทแล้วก็มันฝรั่ง รสชาติของแกงกะหรี่จะออกหวานหอมเข้มข้นแล้วก็ไม่เลี่ยนเลยค่ะ ที่เห็น2ก้อนเนี่ยก็คือมันทอด มันเหมือนกับ hash brown ที่เราทานกันเนี่ยแหละค่ะ เวลาที่เราทานข้าวญี่ปุ่นร้อนๆกับแกงกะหรี่แล้วก็มันบดทอดกรอบ รสชาติค่อนข้างเข้ากันได้ดีทีเดียวค่ะ
ชุดข้าวหมูตุ๋นเสิร์ฟมาในหม้อร้อนๆเลยค่ะ ในชุดก็จะมีหมูตุ๋นในน้ำซอสพร้อมด้วยหอมใหญ่ ต้นหอมซอย แล้วก็เห็ดที่ผ่านการตุ๋นมาด้วยกัน จนรสชาติแล้วก็กลิ่นของน้ำซอสเนี่ยเข้าไปในเนื้อหมูเลยล่ะ รสชาติก็จะออกแนวหวานนิดๆเค็มหน่อยๆค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีข้าวแล้วก็มีซุปมิโซะด้วยค่ะ เห็นแล้วหิวเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ยังนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ พวกเรา I Love to Go จะไปเสาะหาร้านอาหารเด็ดๆ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันอีกค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ